ออกกำลังกายไม่ต้องทำเยอะ ขอแค่ลงมือทำ แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว
ถ้าคุณอยากฟิตในเวลาของ Fit Minute เก้า นาทีแห่งสุขภาพที่จะวัดใจคุณ วันนี้นะครับ เตรียมหัวใจไว้เลย เราจะแข็งแรงด้วยการออกกำลังกายแบบ cardio นั่นคือโซนของ
ครับ
heart rate เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับประมาณนั้น
อ่าฮะ วันนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ และโดยเฉพาะอยู่ในมือของผู้ชายที่ชื่อว่าอาจารย์ต้น
อืม ครับ
รับรองว่าใส่ไข่หรือว่าเพิ่มลูกชิ้นก็คือไม่ธรรมดาแน่นอน
ครับ
วันนี้มีอะไรพิเศษครับพี่ต้น
ก็จะเน้นเรื่องของการพัฒนาของสมอง การทำงานร่วมกันมีความซับซ้อนของท่า มีการเคลื่อนไหวที่มากขึ้น
สมองพัฒนาระบบประสาทด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
มันดียังไงครับพี่ต้น
อ่ามันดีก็คือว่าปกติบางอย่างเนี่ยในชีวิตประจำวันเราเราอาจจะเผลอหรือว่าเราอาจจะไม่ค่อยมีการใช้มาแล้วเราก็มีการกระตุ้นเตือนมานิดนึงนะครับให้มันเรียนรู้ให้มันฝึก
ว้าว ว้าวหัวใจด้วยได้ระบบประสาทเรื่องสมองด้วยรับรองสนุกแน่นอนเพิ่มความฟิตแน่นอนใช่ไหมครับ
ครับ
วันนี้ครับทุกผู้ชมครับเรามีตัวแทนของ beginner เป็นสาวสวยนะครับน้องนุ่นกลับมาอีกครั้งครับเย
ค่ะ
้ หัวใจน้องนุ่นแข็งแรงไหมจ๊ะ
อืมแข็งแรงไม่แข็งแรงไม่รู้นะคะแต่หนูก็หักอกผู้ชายมาเยอะแล้วอะค่ะ
ไม่ได้หมายถึงเรื่องความรักหมายถึงเรื่องการออกกำลังกายเคยออกกำลังกายแบบ cardio บ่อยไหม
ออกบ่อยค่ะ
ออกบ่อยนะวันนี้เต็มที่นะ
ค่ะ เต็มที่ค่ะ
พร้อมลุยนะคุณผู้ชมครับเตรียมหัวใจของคุณให้พร้อมเพราะน้องนุ่นกำลังจะหักอกไม่ใช่เพราะว่าเราจะออกกำลังกายกันแล้วครับเก้านาทีแห่งสุขภาพที่จะวัดใจคุณถ้าพร้อมแล้วไปออกกำลังกายกันเลย
พร้อมค่ะ เย
เย้
้
Fit Minutes จับเวลา
มา
มา warm นิดนึงครับดีครับถ่ายน้ำหนักหน่อยถ่ายน้ำหนักหน่อย
อันนี้คือ cardio ครับเตรียมตัวเหนื่อยได้เลย
ครับ แน่นอน
ต้นครับ
ครับผม
เวลาเรา cardio หัวใจเราแข็งแรงมากๆมันดีกับร่างกายอย่างไรครับ
ใช่ อ่ามันก็จะทำให้ในในสถานการณ์จริงใช่ไหมเวลาที่เราทำงานเคร่งเครียดกับเรื่องงาน หรือว่าอะไรที่มันอยู่ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยมันทำให้ตัวหัวใจมันสามารถรับภาระพวกนั้นได้ดีขึ้นนะฮะ
อ่ะฮะ วันนี้ครับน้องนุ่นพร้อมไหมครับ
พร้อมมากค่ะ
เตรียมตัวเหนื่อยยังครับ
เตรียมแล้วค่ะ
โอ้สุดยอดเลยเสียงดีขึ้นกว่าครั้งก่อนเยอะเลยครับ
อ่าเขาเตรียมรับมือกับบวยอ้าวมาท้ามาหน่อยฮู้ฮู้ฮู้เดี๋ยวตอนท้ายนะครับเราจะเตรียมไว้นะครับท่านี้เราจะตบท้ายกัน
เอามา ตอนท้ายคือบอกคุณผู้ชมได้เลยใช่ไหมครับว่า
ใช่
เราจะแบบจ็อกกิ้งแบบ speed สุดๆอ่าฮะได้เลย
เราจะวิ่งขึ้นเขากัน อ่า มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยโอเคเหยียดยืดหายใจเข้าหายใจออกหายใจเข้าลึกๆหายใจออกครั้งหนึ่งหายใจเข้าหายใจออก
มา
ครับขยับมาโอเคเริ่มเลยครับผมมาเริ่มก่อนเริ่มก่อนบนล่างบนล่างสลับข้างมา
มา บนละบนละ บนละบนละ
บนล่างบนล่างสลับข้างออกข้างบน
บนละบนละ
สลับมา
บนละบนละ
บนล่างบนล่างสลับมา
บนละบนละ
สลับ
บนละ
สลับ บนล่างบนล่างสลับ สองรอบ มา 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 โอเค เปลี่ยน ใจเย็น ใช้โค้งนะครับสี่ ไปค้างสี่
อันนี้เน้นอะไรดีพี่ต้น
เน้น ไหล่นะครับหลัง แล้วก็หัวใจแน่นอน มา มา ใช้โค้งไว้ไปค้างไว้หนักขึ้น โอ้ย
โอ้โห
หนักขึ้น
ลักษณะเหมือน
มา
ไม่ได้มีอะไรกับทางบ้านใช่ไหมครับ
หนักขึ้น ใช่
ไม่มีอะไร
ไหว
ใช่ไหมพี่ต้น
นะครับขาเราไม่ต้องเคลื่อนที่นะครับ ถ้าไหว ขาขึ้นที่ด้วย มามา
โอ้โห
มา
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
มามามา
ผมถูกใจตัวพี่ชายจริงนะครับ
เฮ้ย สองรอบฮึบ รอบเดียว
เฮ้ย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 
แล้วเข่าขึ้นขึ้นขึ้นสามไว้ มา มาโน้มคอด้วยอ่ะ อ่ะหน้าท้องทำงานขาสะโพกมา มา มา มาเอาอีก
เฮ้ยเฮ้ย
สาม สอง เปลี่ยนข้างมาเฮ้ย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 ไม่พอ
เฮ้ย
ไม่พอ ไม่พอ
มา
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 สาม สอง โอเค footwork หัว บิด เฮ้ย บิด เฮ้ย บิด เฮ้ย บิดลำตัวเท้าชิดชิดบิดลำตัว มา มา ถ่ายน้ำหนักเอาไม่ไหวถ่ายถ่ายบิด ถ่ายถ่ายบิดดีครับผู้ชมทางบ้านนะครับถ้าไม่ไหวทำแบบนี้พอ ถ่ายน้ำหนักบิด
การที่เราบิดลำตัวได้แหละพี่ต้น
แกลำตัวหน้าท้องด้านข้างนะครับ ขอสี่เที่ยว
สบาย
มา เฮ้ย เฮ้ย สองเที่ยว
มาสิ
เที่ยวหนึ่งบุ้ย
มาเลย ให้เที่ยว
เริ่มแรกไหม มา มาบนล่างบนล่างเปลี่ยน บนล่างบนล่างมา มาอย่าลืมเปลี่ยนข้างด้วยเฮ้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 ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เริ่ม
บวยดังหน่อยดังหน่อย
เฮ้ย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 
บวย
มาดิ
บวย
นะพี่ ลบอันตรายต้นอันตราย
เฮ้ยไปตรงนี้ ข้าง หน้าข้างบนล่างบนล่างหน้าข้างบนล่างบนล่างหน้าข้างบนล่างบนล่างเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยมามา สองรอบ
มาเลย
เฮ้ยเฮ้ย อย่าตาลายอย่าตาลายเฮ้ย รอบหนึ่งเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมเดินมาบ่อยครับ
ครึ่งรอบสุดท้ายเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย โอเค ชายโค้ง มา ชายโค้งชายโค้งชายโค้งไปข้างไปข้างไปข้างชายโค้งชายโค้งชายโค้งไปข้างไปข้างไปข้างเฮ้ย
ไปกับเฮ้ยคง ไปขังไปขังไปขัง ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
ไปขัง
เอาหน่อย เอาหน่อย ไม่กัดฟันไม่กัดฟันเดี๋ยวฟันบินมาเร็วเร็ว อึ๊บนิดนึงนิดนึง ชกหน่อย มา ชกหน่อย มา ชกหน่อย มา ไม่พอไม่พอไม่พอ ฮึบ เฮ้ย เอาเร็ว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 วู้ฮู้มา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 
เอ้ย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 
เฮ้ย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  เฮ้ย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 สองรอบ
ไอ้ไอ้
รอบเดียว
ไอ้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 
เข่าเข่าเข่าเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา เฮ้ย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 กลับไปกลับไปเฮ้ยเฮ้ยมาขึ้นขึ้นไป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 แล้ว
ไป
สี่สามสองเปลี่ยนข้าง
ว้า
มา
น้ำลายเหนียว
หนักหน่อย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 มาขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกอย่าเตะอย่าเตะขึ้นอีกขึ้นอีกนิดเดียวนิดเดียว สี่ สาม สอง
เอ้ยเอ้ย
อะไร footwork โว้ย บิด โว้ย บิด โว้ย บิด ถ่ายน้ำหนัก บิดเยี่ยวถ่ายน้ำหนัก บิด เยี่ยวถ่ายน้ำหนัก บิด เยี่ยวถ่ายน้ำหนักปันเงี้ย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  ถ่ายน้ำหนักบิดเยี่ยวถ่ายน้ำหนัก สองเที่ยวสุดท้าย นะครับท่านผู้ชมทางบ้านจำได้ใช่ไหมครับเราตกลงอะไรกันไว้ วิ่ง ช่วงสุดท้าย
ใช่
พร้อมไหมยัง พร้อมไหมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมไหมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมมา
มาเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นิดนึงนิดนึงนิดนึงมาหน่อยแขนด้วยเป่าช่วย มา มา ใกล้แล้วใกล้แล้วนิดนึงเร่งเลย อ่ะ อ่ะอ่ะมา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  ฮึบเร็ว เอาหน่อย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 นาทีเดียวเข่าสูงเข่าสูงแขนดึงมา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 เร็วมาเร็วมาเร็วไหนไหนไหนเข่าอยู่ไหนมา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 โอ้ขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขาโอ้โหขึ้นเขามาเร็วเร็วเร็วฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้วิ่งหน่อยวิ่งหน่อยนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
สามและสอง
จะหมดแล้วจะหมดแล้วจะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้วมามาหน่อยบุ้ย
หนึ่ง ศูนย์
อ่าเหยียดยืด
ช่วงเวลาแห่งความสุขมาแล้ว
หายใจเข้า
yes
ลดแขนลงน้ำหนักเหยียดยืดเท้าเปิดแขนเหยียด เข้านิดนึงเข้านิดนึง โอเคมือวาง นะครับพลิกตัวขาด้านหลังเหยียดยืดไว้ด้านหน้างอ นะครับมองไปด้านหน้าค้างไว้นิดนึง อ่ะสลับข้างมา เหยียดยืด พลิกตัวตามเท้าด้านหน้าเหยียดยืดขาด้านหลัง เหยียดยืดนะครับ
โหดีมากเลย
ค้างไว้งองอขาเข่าข้างหน้าไว้
ยืดนี่ดีมากเลยพี่ต้น มันทำให้ กรดแลคติกที่มันค้างอยู่นะครับคุณผู้ชมครับ
อ่า
การยืดเหยียดหรือว่า cool down สำคัญมากเลย
ใช่ครับไอ้พวก
เพราะเลือดเราเป็นกรดแล้วไง
ขยับเท้ามา
เอายืดเอาออกซิเจนเข้าไป
อ่าแขนเหยียดยืด
ทำให้เราหายเมื่อยและสองและหนึ่งและศูนย์
โอเค
yes
ครับผมว่า
yes yes นู่นมาขอเสียงนู่นเลย yes
เย้
เย้ คุณผู้ชมครับหมดเวลา Fit Minute ครับเก้านาทีแห่งสุขภาพที่จะวัดใจคุณ นุ่นทำได้บวยทำได้คุณก็ทำได้